ชาวนาถึงคราวหน้าฝน ชาวนาถึงคราวหน้าฝน
หมูแฮมการเกษตร หมูแฮมการเกษตร จำหน่ายปุ๋ยเคมีทุกชนิด นาปี นาปรัง ปุ๋ยยูเรียทุกยี่ห้อตามสั่ง เมล็ดพันธุ์ข้าว เมล็ดพันธุ์พืชทุกชนิด อาหารสำหรับสัตว์เลี้ยง อุปกรณ์การเกษตร ยาปราบศัตรูพืช ยาย่อยสลายฟางข้าว มีทีมงานรับจ้างพ่นปุ๋ยหว่านข้าว ปราบศัตรูพืช ให้บริการลูกค้าทุกท่าน นอกจากนั้น หมูแฮมการเกษตรยังรับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ หมูแฮมการเกษตรจำหน่ายปุ๋ยทั้งปลีกและส่ง มีบริการส่งถึงหน้าบ้าน หมูแฮมการเกษตรตั้งอยู่ บ้านแสงแต้ไปอำเภอศิลาลาด บ้านแสงแต้หมู่ที่สิบ ตำบลกุง อำเภอศิลาลาด จังหวัดศรีสะเกษสนใจติดต่อ ศูนย์ หก สอง สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก ศูนย์ หก สอง สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หมูแฮมการเกษตร หมูแฮมการเกษตร
เขียดห้องเขียดห้องเขียดห้องเห็นคลองน้ำมันเกไหลพุ่นแม่นไผ่นอจุงกล้วยตู้พุ่นแม่นไผ่นอจุงกล้วยตู้ไตหลังคันคู่ปลายความก็ไผ่ป่าข้อใหญ่สะเดิดเดือเดิดเต้น